สวัสดีค่ะมาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะนี่เลยค่ะนะคะวันนี้แม่มัดจะมารวมของสถานะทบทวนสิทธิ์อยู่ระหว่างนำส่ง ข้อมูลเพิ่มนะคะตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มไม่ได้รับสิทธิ์นะคะโดนตัดสิทธิ์นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันกับข่าวนี้เนาะและแม่มัดขออธิบายเกี่ยวกับสถานะนี้ด้วยว่าจะทำยังไงต่อนะคะทบทวนสิทธิ์ 2.4 แสนรายอาจชวด 160,000 ไม่พบตัวตนนะคะเพราะฉะนั้นผู้พี่ๆอาจจะอยู่ในกลุ่ม 100,000 หรืออยู่ในกลุ่ม 60,000 ก็ได้นะคะเดี๋ยวไปฟังแม่มัดอธิบายตรงนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะสำหรับนะคะการทบทวนสิทธิ์อีกนะคะ 2.4 แสนคนเนี่ยแบ่งเป็น 80,000 คนเนาะกำลังตรวจสอบแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้แต่อีก 100,000 คนค่ะมีปัญหาไม่เจอตัวเนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริงทำให้ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หรือว่าผู้ตรวจสอบการขอทบทวนสิทธิ์นะคะเดินทางไปหาไม่พบตัวตนเนาะไม่ว่าจะเกิดจากกรณีอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีวิธีแก้ยังไงนะคะอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนกลุ่มนี้นะคะรีบเดินทางนะคะไปแสดงตัวตนที่สาขาของธนาคารกรุงไทยโดยยังมีอีก 60,000 คนนะคะติดต่อไม่ได้ โดยมีเวลาจนถึงปลายเดือนนี้หากยังตรวจสอบไม่ได้จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่ก็คือเราไม่รู้เลยนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ใน เรารู้แล้วว่าเราอยู่ทบทวนสิทธิ์ 240,000 คนนะ 80,000 คนเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่ ส่วนอีก 100,000 เนี่ยก็คือผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงมาแล้วแต่ว่าไม่เจอตัวตนส่วน 60,000 ก็คือเงียบเลยไม่มีใครติดต่อเรามาเลยอาจจะเป็นแบบนี้ได้หรืออาจจะเบอร์โทรเราติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่สถานะทบทวนสิทธิ์ถ้าสมมุติว่าวันที่ 25 แล้วพี่ๆยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราสามารถติดต่อสอบถามธนาคารกรุงไทยได้หรือว่าธนาคารอีก2แห่งคือออมสินแล้วก็ธกส.แล้วก็อีก1ศูนย์ก็คือศูนย์ดำรงธรรมได้เราติดต่อสอบถามหรือว่าโทรเบอร์ 02 111 นะคะ 1144 ได้นะคะลองติดต่อดูว่ามันเป็นยังไงแล้วสถานะของฉันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วนะคะอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วว่าโอเคของเราเนี่ยมีผู้ ทบทวนสิทธิ์หรือว่าผู้ตรวจสอบสิทธิ์ของเราเนี่ยลงพื้นที่แล้วเราอยู่ในกลุ่ม 100,000 คือเขาลงพื้นที่แล้วไม่เจอตัวเรา เราก็ต้องรีบติดต่อธนาคาร กรุงไทยนะคะกรุงไทยเลยเราติดต่อเลยว่าเนี่ยผู้ทบทวนสิทธิ์อะลงมาแล้วแต่ว่าไม่เจอตัวเราเราก็เตรียมเอกสารไปยื่นไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายนะคะหรือว่าบัตรประชาชนเนาะเราเตรียมไปนะคะเบอร์โทรที่ติดต่อได้ด้วยเราเตรียมไปนะคะเดี๋ยวเขาจะจัดการให้เราเนาะส่วนของ 100,000 คนนะส่วน 60,000 นะคะ 60,000 ตรงนี้เราไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนเนาะ 60,000 ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสมมติวันที่ 25 แล้วมันยังเงียบอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีการเปลี่ยนสถานะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ทบทวนสิทธิ์เนี่ยยังไม่เปลี่ยนสถานะเลยเสาร์อาทิตย์แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนวันที่25โทรค่ะนะโทรเบอร์02ก็ได้หรือว่าติดต่อ3ธนาคารและศูนย์ดำรงธรรมได้ว่าทำไมมันยังเงียบอยู่มันมีอะไรหรือเปล่าหรือเราจะเดินทางไปกรุงไทยโดยตรงก็ได้นะคะไปสอบถามตรงนั้นเลยเพราะว่ามันเหลือระยะเวลาการที่จะร้องเรียนนะคะร้องทุกข์ของเราเนี่ยแค่วันที่29พฤษภาเท่านั้นเนาะเพราะถ้าเกิดหมดสิ้นเดือนนี้ไปอาจจะพลาดสิทธิ์ก็ได้อาจจะโดนตัดสิทธิ์โดยปริยายก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นรีบนิดนึงส่วน 80,000 นะคะใครที่ 80,000 เนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่เนาะพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราผ่านนะคะมันบางคนมันมีสีเขียวบางคนไม่มีเนี่ยแต่ว่ามี SMS มาว่าจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นรอค่ะประมาณ3วันทำการหรือไวกว่านั้นก็ได้นะคะส่วน คนไหนที่ว่าขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นจากการค้าขายออนไลน์หรือว่าเป็นเกษตรกรเนาะคนที่ว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยเราสามารถไปร้องเรียนได้นะคะไปยื่นเรื่องร้องเรียนให้ร้องทุกข์ได้นะคะว่าโอเคเราไม่ได้ทำตรงนี้แต่ว่าเราโดนแบบนี้แบบนี้มาจะมีการช่วยเหลือหรือแก้ไขยังไงนะคะเพราะฉะนั้น3ธนาคารยังเป็นที่พึ่งอยู่ศูนย์ดำรงธรรมก็ยังเป็นที่พึ่งอยู่แต่แม่มัดห่วงตรง 100,000 กับ 60,000 ไม่อยากให้พลาดสิทธิ์ 160,000 ตรงนี้ค่ะเพราะว่าสิทธิ์ตรงนี้เรารอกันมาระยะเวลานานแล้วบางคนเอ๊ะทำไมไม่โทรมาบางทีเวลาเขาโทรมาอาจจะไม่ติดก็ได้หรือว่าโทรไปติดคนอื่นแล้วคนอื่นเบอร์ที่เราแจ้งไว้ว่าโอเคเขาไม่รู้จักชื่อจริงเราก็ได้ไม่รู้จักตัวตนเราก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มัดเน้นย้ำคือเบอร์โทรที่ติดต่อได้เนี่ยคือเบอร์ใครก็ได้ที่รู้จักชื่อเราและนามสกุลเราเนาะส่วนใครที่จะไปร้องเรียนนะคะพอไปร้องเรียนเนี่ยธนาคารเขาจะให้ใบกระดาษมานะคะเป็นใบกระดาษแบบนี้ว่าใบ ร้องนะคะใบคำร้องนี่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างเนาะก็จะมีแจ้งชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็จะมีวงกลมๆตรงนี้เนาะแม่มัดอ่านวงกลมๆเลยแล้วกันลงทะเบียนไม่สำเร็จอะไรแบบนี้ที่ขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนาะมันมีประมาณ 1,700,000 คนอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลตัวนี้ใครที่อยู่นำส่งข้อมูลนะคะอยากให้รอถึงวันที่27เหมือนกันใครที่นำส่งข้อมูลเพิ่มแม่มัดอยากให้รอถึง27แต่ถ้า27แล้วยังเงียบอยู่ให้โทรเลยค่ะ02111นะคะ1144นะคะให้โทรไปติดต่อสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าเรื่องของเราเนี่ยทำไมมันเงียบจังนะคะไม่ได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยานะคะอันนี้ไปขอร้องเรียนได้ระบบแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แล้วแต่โอนเงินไม่สำเร็จมีปัญหาเลขบัญชีไม่ถูกต้องนะคะยกเลิกการลงทะเบียน ขอพูดอีกหนึ่งอย่างนะคะใครที่ขอยกเลิกการลงทะเบียนหรือว่ายกเลิกการทบทวนสิทธิ์นะคะเราสามารถติดต่อสอบถามที่3ธนาคารและศูนย์ดำรงธรรมได้ค่ะว่าจะต่อไปนะคะจะมีมาตรการช่วยเหลือยังไงส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะตัวนี้จะไม่มี จะไม่มีใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะก็จะไม่มีเอกสารให้กรอกอะไร ให้รอทางภาครัฐมีนโยบายช่วยเหลือต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้แม่มัดจะพูดรวมๆของทั้ง3สถานะ ส่วนสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มขอย้ำอีกนิดนึง ใครที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มแม่มัดเคยอยู่สถานะนี้มาแม่มัดอยากให้รอ27ค่ะถ้า27แล้วของท่านยังเป็นเหมือนเดิมนะคะให้รีบติดต่อ3ธนาคารหรือว่าให้โทรสอบถามได้เลยค่ะนะคะเตรียมหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้ด้วยนะคะคลิปนี้แม่มัดมาแล้วนะคะขอให้ทุกท่านขอพี่ๆได้รับสิทธิ์กันทุกคนและเปลี่ยนสีกันไวๆนะคะแม่มัดไปแล้วและแม่มัดดีใจกับพี่ๆที่อยู่สถานะสีเหลืองที่เปลี่ยนสีไปแล้วนะคะและเริ่มทำการรับเงินตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้นะคะและจะมีอัดยาวๆถึง25 26 27 28 29ถ้าเกิดใครเลยพฤษภาไปแล้วนะคะไปเข้ามิถุนาไม่ว่าจะเป็นของคนพี่ที่ทบทวนสิทธิ์หรือว่าตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มถ้าไปถึงมิถุนาแล้วคือมิถุนาแต่ถ้าสมมติว่ามันขึ้นว่าโอนเงินไม่สำเร็จพอไปเข้ามิถุนามันจะยังโอนยอด 10,000 นะแต่พอมันเข้ามิถุนาแล้วเราอยู่สถานะ นี้ปุ๊บพอสีเขียวมันยังไม่ได้ทำการโอนแต่พอไปโอนมิถุนาเราจะได้ 15,000 บาทก็คือเป็นงวดเดียวเลยจ่าย3เดือนนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะอดทนกันนิดนึงเนาะแม่มัดผ่านมาทุกสถานะแล้ววันนี้แม่มัดได้รับแล้วนะคะได้รับแล้วแต่ว่ารอบแรกเนี่ยโอนเงินไม่สำเร็จเหมือนกันใครที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะยังไม่เข้าใจให้กลับไปดูคลิปย้อนหลังของแม่มัดได้แม่มัดมีแนะนำไว้ครบถ้วนนะคะมีหลายคลิปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ โอนเงินไม่สำเร็จนะคะให้รอค่ะเราไม่ต้องเข้าไปแก้ไขอะไรเลยนะคะไปแล้วค่ะคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนาะที่เรามีให้กันจนมาเกือบจะ จบโครงการแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 60,000 ซับที่ติดตามแม่มัดนะคะแม่มัดขอบคุณจากใจจริงๆนะคะไปแล้วจริงๆค่ะขอบคุณค่ะนะคะส่วนใครมีคำถามที่จะถามหรือว่าต้องการติดต่อแม่มัดโดยตรงอย่าเข้าไปในกล่องข้อความของเพจ The Mom Family นะคะให้เข้าไปถามใต้รูปค่ะมันมีการแจ้งเตือนส่วนในเพจในข้อความมันไม่มีการแจ้งเตือนแล้วก็เข้าไม่ได้ด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วจริงๆค่ะหลายๆรอบไป3รอบแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ